มีความจะ
สวัสดีครับ ผม Red เดินเข้าป่านะครับ ในคืนนี้ผมมาไล่หุ่นพยนต์นะครับ หรือว่าผีที่หมอผีคนหนึ่งเลี้ยงเอาไว้นะครับ ทุกคนจำกันได้ไหมที่คุณลุงนะครับ ลุงพงนะ แกยัดใส่นะครับ แกทำพิธีกรรมนะครับ ใส่เข้าหม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ตอนนี้มันหลุดออกมานะครับ นะ ซึ่งผมเองก็มีคนที่อยู่กับผมนะครับ เขาบอกผมมานะว่าเห็นเร่ร่อนอยู่แถวนี้นะครับ นะ มันหลุดออกจากหม้อที่เราไปฝังมาแล้วนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยมันหลุดออกนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่ามันหลุดออกได้ไง แต่ผมคิดว่านะ น่าจะมีคนเนี่ยมาทำอะไรสักอย่างนะครับ ผมคิดว่าถ้ามันหลุดเองเนี่ยมันคงจะเป็นอะไรที่ยากมากๆนะ มันต้องมีคนเนี่ยเห็นตอนที่เราไปฝังหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แล้วก็มันมาทุบออกอะไรออกนะครับ นะ เพราะว่าหม้อเนี่ยมันมาอยู่นี่แล้ว โอเคนะครับทุกคนนะ ผมคิดว่าคืนนี้ผมคงจะเจอแหละนะครับ ถ้าเจอผมไล่กวดชิบหายเลยแหละนะครับ วันนี้ เดี๋ยวมาดูกัน ผมก็เพิ่งมารู้ข่าวช่วงเย็นนะฮะทุกคนนะ มีเวลามาถึงที่นี่อีกทีหนึ่งก็มืดแล้วนะครับ แล้วดูนะทุกคนนะ ผมจะลองไปดูบริเวณป่าดูนะครับทุกคน จริงๆผมไม่ค่อยได้เห็นเรื่องราวแปลกๆแบบนี้มานานแล้วนะ ใกล้บ้านแบบนี้นะ จริงๆแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ แต่ว่าครั้งนี้ผมคิดว่านะ น่าจะมีคนมาช่วยนะครับ มาช่วยนะ นำหม้อที่เราเนี่ยจับถ่วงลงไปใต้ดินนะครับ เอาออกมา ผมก็คิดว่ามันน่าจะดุร้ายนะทุกคนนะ เป็น หุ่นพยนต์ของหมอผีนะผมคิดว่าน่าจะดุร้ายนะทุกคนนะ เนื่องจากว่ามันโดนขังเอาไว้เป็นเวลา ค่อนข้างที่จะนานอะนานมากๆด้วยนะครับ ก็ไม่มีนะตรงนี้ ยังไม่เห็นนะทุกคน ฝั่งนู้นก็ เป็นบ่อนะทุกคนนะฝั่งนู้นเป็นบ่อ ก็ไม่เห็นนะทุกคน แต่คนรู้จักผมก็บอกผมมานะทุกคนนะ เขาบอกว่าเพียงแค่ว่าให้มึงอะระวังหน่อยนะ เขาบอกผมแบบนี้นะครับทุกคน แต่ก็ไม่มีนะ เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแบบตรงห้องน้ำนะทุกคน <coughs> เฮ้ย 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 มึงอย่าทะลึ่งนะ กูบอกมึงเลย มึงออกมา มึงออกมา ตากูไวนะมึงอย่าทะลึ่งนะมึงออกมา กูบอกให้มึงออกมา ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยมีฤทธิ์เดชนะทุกคนนะ เพราะว่าพวกมันไม่ได้อยู่ในที่ของพวกมันนะทุกคน ถึงแม้ว่ามันอยู่ที่นี่ผมก็ไม่ได้หวั่นไม่ได้กลัวอะไรเลยนะครับ เนี่ยที่ผมบอกว่ามันมีคนเนี่ยเอาออกมานะทุกคนนะ จริงๆเราคลุมอะไรทุกอย่างแล้วนะครับผ้าสีผ้าอะไรแต่มันมีคนเนี่ยเอาออกมา ให้เห็นหลักฐานเรียบร้อยเลยนะครับ เฮ้ย มึงไวได้มึงไวนะ มึงไปได้มึงไป มึงยังไม่ไปจากที่นี่ กูเชือดคอมึงนะ เฮ้ย มึงออกมาเจอกันมา แฟร์ๆเลย ไวจริงๆไวจริงๆ โอ้ย ไวจังวะ เฮ้ยไฟฉายตก เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยกลัวไฟนี่ว่า เห็นไหมทุกคน เห็นกันชัดไหม ผมอยากจะสับหัวมันสักทีนะ นี่เป็นหุ่นพยนต์นะครับ ใบหน้าของเขาคล้ายๆหุ่นพยนต์ที่ไอ้เกริกสร้างขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันคนละตัวนะครับ ไปทุกคน ไล่กวดนะครับ มันเจ็บแล้ว ผมคิดแล้วนะครับมันกลัวแสงอะ เฮ้ย วันนี้กูจะเอามึงให้ไปถึงอาจารย์ของมึง เจ็บอยู่ อย่างนี้ก็ดีอะดิเฮ้ย มึงจะไปไหน เฮ้ย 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 อย่า มึงออกจากหม้อนี่มึงยังไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวมึงอยู่นี่ก่อน มึงพูดได้ไหม มึงพูดได้ไหม มันคล้ายกับไอ้ที่เกิดปลูกเสกขึ้นมาเลยนะครับ กูขอมึงให้หนักนะ ถือว่ากูขอนะ เดี๋ยวขอดูความปลอดภัยก่อน เผื่อมันหลอกล่อผมนะ มีดนี้เป็นมีดอาคมนะทุกคนนะผมได้มา จากไอ้พวกพรานป่าเลยนะครับเฮ้ย มึงคิดจะหนีมึงหนีให้พ้นนะ เฮ้ย
เจ้า ทำกับข้าเช่นนี้
เฮ้ย เฮ้ย อย่า อย่า มึงอย่า จะไปไหน มานี่ กูขอก่อน กูถามว่าใครปล่อยตัวมึง มึงหนี มึงหนีให้รอดนะ
เด็กหนุ่มที่ปล่อยตัวข้า
กูขอก่อน จะไปไหน
เฮ้ย เฮ้ย
มึงมากับใคร
ไปล้างแค้นข้า
กูถามว่ามึงมากับใคร
ข้ามาคนเดียว
มึงอย่ามาหลอกกู เฮ้ย มึงมากับใคร เมื่อกี้กูเห็นวิ่งผ่านอยู่
เจ้าเป็นใคร ทำไมมีดของเจ้าถึงแทงข้าได้
ผมไม่ขอตามไปลึกๆนะทุกคนนะ ผมคิดว่าน่าจะมีคนมากับมัน กูถามว่ามึงมากับใคร ก่อนที่ร่างของมึงจะสลาย เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย กูไม่สนหรอกว่ามึงมากับใคร แต่ก่อนไปกูขอมึงสักทีเถอะนะ ขอนะ ถือว่ากูขอนะ
มีของเจ้า
แต่ใจหลักไม่ใช่พวกนี้ ผมแค่อยากรู้ว่า ใครเขาส่งตัวมันมา น่าจะเป็นพวกหมอผีมีวิชาคนหนึ่งเลยแหละ ที่ส่งตัวมันมานะฮะ ทุกคน เพราะมันไวมากๆจริงๆนะครับ แต่ผม ก็มีของดีติดตัวนะครับ เอาเป็นว่า มึงเดิน มึงออกมา แล้วมึง ไปหาคนที่ปลุกเสกมึงขึ้นมา ไปบอกมันด้วย ว่ากู ต้องการตัวมัน ลุก รอบนี้กูจะแทงเข้าที่หัวมึง กูให้มึงรีบลุก ตามกูมา รอบนี้กูจะแทงเข้าที่หัวมึงนะ รีบมา แน่นอนมึงต้องถูกบังคับมาแน่นอน เฮ้ย ลุก มึงเจ็บแค่ไหนมึงก็ต้องลุก ไม่งั้นรอบนี้ กูต้องขอแทงมึงตรงที่จุดสำคัญแล้วนะ มา มึงเจ็บแค่ไหนก็มา มา ให้ไว ออกมา นั่ง มึงก็ไปหาคนที่ปล่อยตัวมึงมาด้วยนะ มึงเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว ปล่อยข้าไปเถอะ
งั้นมึงจะไปไหนก็ไป ไป ห้ามมาที่นี่อีก ไปแล้ว หายวับไปแล้วนะครับ ว้าว เดี๋ยว ถึงว่าไอ้พวกนี้มันเป็น หุ่นพยนต์จริงแต่มันน่าจะมีความคิด ของพวกมันอยู่ นะ ไอ้พวกนี้มันไม่ใช่เป้าหมายที่ผมอยากจะทำร้ายนะทุกคนนะผมจึงต้องปล่อยตัวมันไป เพราะว่ามันถูกบังคับมานะครับ ผมเชื่อว่าพวกมันต้องถูกบังคับมา ผมจึงเลือกที่จะปล่อยพวกมันไปดีกว่านะครับ ไม่อยากไปทำร้ายพวกมัน นะ มันก็หายไปแล้วนะเพราะว่าผมก็ เป็นคนปล่อยตัวพวกมันเอง นะ ทุกๆคน ไป ลงไปข้างล่างละ โอ้ อากาศนี่ อบอ้าวสุดเลยนะครับ เชื่อว่าเมื่อกี้นี้ น่าจะมีคนแอบดูอยู่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นคนที่ปล่อยตัวมันไปนะทุกคน มีคนแอบดูอยู่ ตอนที่ผมกำลังทำร้ายนะครับ มันมีเป็นเงาวิ่งพรวดหายเข้าไปในป่านะครับ โอเค ทุกคน ผมตั้งใจวันนี้ผมตั้งใจเพียงแค่ว่ามาไล่มันออกจาก ที่นี่ก็พอแล้วนะครับ โอ้เล่นเอาเหงื่อท่วมเหมือนกัน ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละ โอเคนะทุกคนนะ สำเร็จ แต่ตอนนี้ผมคงทำอะไรไม่ทันละเดี๋ยวคิดว่าพรุ่งนี้เช้าผมจะลองไปหาล่าดูไอคนที่ปล่อยตัวมันมานะผมจะเอาให้ได้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกัน นะทุกคนนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ